นาคอสฟ้าฟ้านายละฉันขอนะ นี่ไงจบฟ้าฟ้ากู
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย ไม่ต้องกลั้นเอาไว้ กรี๊ด
ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึง วันนี้ได้ skin Ilumia Aor Jao จริงๆมันควรได้ตั้งนานแล้วแหละถ้ากูทำภารกิจอะแต่กูไม่ทำไง login แล้ววันละสามมันก็หมุนพอไหนดู skin หน่อยซิ
เกี่ยมตัวสู้ศึกไปกับข้า
เฮ้ยเอาดีๆรายละเอียดเยอะอยู่นะเนี่ย เอาตรงคือ skin สวยเลยอะแต่เสียดายไม่มีเอฟเฟกต์ ก็กดไปเลยละกันแต่ว่ากด ห้า วี ห้า นะแรงไม่ไหวกดโซโล่
นี่มันภพชาติใดกันหรือ
โอเค เลือก Ilumia ไปแล้วอย่าได้มีใครมาแย่งเลนกูนะ ยิ่งเพิ่งกลับมาเล่นใหม่อยู่ น่าจะเล่นเอ๋อเลยแหละ เอ๋อมากๆด้วย <laughs> กลับมาเล่นในรอบกี่ปีเนี่ย หมุนไปหนึ่งที
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
อ่ะใครกดกลับไปกันบ้านก่อนเอากูกดทำไมวะ อะไรของกูนี่เออแต่จะว่าไป ทำไม skin Ilumia พอมันเข้ามาแล้วโมเดลมันดูน้ำมันขนาดนี้วะเนี่ย ไหนลายสิ้นลายผ้าถุงกูล่ะ เออเวทมาเลยเพื่อนเวทปลามันเลย จะไปไหนอุ้ย stun สามอย่างสวย โอ้โห stun สวยขนาดนี้กูไม่ได้ kill ได้ไง เฮ้ยเซริก้าเซริก้าเอามันเลย เฮ้ยเซริก้าจะตายอยู่แล้ว จะไป โอ้แม่งรอดอีกว้าวกูจะตายไอ้กูไม่ตายอย่ามาสู่รู้
อย่ามาสู่รู้
กูจะชอบบทพูดนี้จังเลยอย่ามาสู่รู้ ไปกลับบ้านก็ดีกว่าเดี๋ยวตายเอา มาแล้วเพื่อนเดินมาแล้วเดินมารัดแล้วกูเดินมารัดแล้ว เฮ้ยทำอะไรวีล่าทำอะไรเพื่อนกู นี่ไง ขอหน่อยขออีกขออีกโอ กิลเดอร์แม่งรอดไปได้ เสียดาย นาคอสฟ้าฟ้านายละฉันขอนะ นี่ไงจบฟ้าฟ้ากู
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย ไม่ต้องกลั้นเอาไว้ กรี๊ด กรี๊ด ระบายมันออกมา ระบายมันออกมา
ต้องมีหัวร้อนกันบ้างแหละจุดๆนี้เนี่ย เฮ้ยทำอะไรเลนล่างกูให้ แหมกูไม่ได้อยู่เลนนี่เล่นยับเลยนะ ไม่ลงมาเติมแป๊บเดียวเองจะไปไหน โอ้ยกดล้างอีก ไอ้พวกนี้ วิกบรวบกบรวบมันกบ สวยอะ แม่งกูโดนสตันอีก มันรอดไปได้สองเลือดโคตรโล แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันวาร์ปหรือเปล่าวะ นี่อ้าว <laughs> กบรวบมันกบรวบมันเออนั่นแหละสวยนี่ไง combo เซตสั่งตาย วีล่ามึงจะทำไมกูอ่ะ stun กูอีกอีห่าไปไหน โอ้ยกูจะตาย อ้าวกูไม่ตาย นี่ไงมึง หุ้ยกูจะได้ฮิวอยู่ละ กบไอ้แย่งกู <laughs> กบบอกกูผิดอะไร <laughs> ต่อแต่ต่อแต่เดินแบบมาเคลียร์คลิปก่อน
ถอย ได้เลย
อุ้ยวีล่าสวัสดีจ้านี่ไงนี่ combo ไปเลยกลับบ้านไปเลยนะ ขอเคลียร์คลิปก่อนเอาสบายสบาย ไม่กลับอีกนะโอ้ยกูตายอ้าว
Hey, what happened?
เฮ้ยเข้า fight กันอยู่ข้างล่างหรอ อ๋อยังไม่ได้ fight กันนี่หว่า แต่กบเปิดแล้วตามสิครับรออะไรนี่ไงอ้าวเฮียไม่ถึงอีกว้ายไป skill มันสั้นๆแต่กูมี flicker อะ มึงได้หลายทีนะสกิลเดอร์รำคาญห่า
Two thousand years later.
นี่ไงเดินมาโน่นละอีกตัวสร้างความรำคาญเนี่ย ตายไปซะมึง stun อยู่นั่นแหละแรงก็แรงไม่รู้จะแรงไปไหน นี่ไงมันเดินมาโน่นแล้ว เดี๋ยวมึงเจอกูแน่กิลเดอร์ มึงเจอกูแน่นี่ไงหมั่นไส้ หลายทีแล้วมึงอ่ะเดี๋ยวกูจะเล่นแต่มึงนี่แหละ เพื่อนตีมังกรอยู่ตีไปเลยเพื่อนตีไปเลย ไอ้ยมึงจะแย่งมังกรเพื่อนกูหรอ ตายซะเซริก้า อีพวกที่จะมาแย่งมังกรกันนะเนี่ย โอ๊ย stun กูอีกแล้วมึงนี่อีกแล้วนะกิลเดอร์ อ้าวทำอะไรอีสัตว์อ้าว
มึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
กิลเดอร์ทำไร แล้วจะจบกันได้ยังเนี่ยมายื้ออะไรกับขนาดนี้วีล่ามันตายไปก่อนเลยคนแรกนี่ไง
ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้ยมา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  เอา <laughs> มาบอกเพื่อนไม่ทันลงมาเลยกูตายแล้ว กิลเดอร์จะโอ้ยว้าวมึงจะไปไหน ไม่เออนั่นแหละฆ่ามันสวยจบสักที ชนะ สุดยอดเลยและ เอ็ม วี พี เป็นใครก็ต้องเป็นกูอยู่แล้วปะแบกขนาดนี้ และ เอ็ม วี พี ก็คือ อ้าวยังไม่ขึ้น นี่ไงกูเป็น เอ็ม วี พี จริงด้วย
เตรียมตัวสู้ศึกไปกับข้า